คนใครเป็นคนสร้างรหัสในโปรแกรมบริการเราครับ ใครครับคุณพี่เพชรบุรีดีกว่าไหนๆก็ยกตัวอย่างแล้ว ใครสร้างรหัสสิทธิ์ให้พี่ครับ ศูนย์เคม คิดว่ามันต้องออกจากศูนย์เคมหรือว่าต้องออกจากเรา
สร้างรหัสสิทธิ์
เราก็ทำตามเขาใช่ไหมครับ
ตีสิทธิ์คนไข้หรือเปล่า
อ่า มีกี่รหัสครับในโรงพยาบาล
อ๋อรหัสสิทธิ์
เป็นร้อย เห็นไหม เมื่อกี้ผมพูดแล้วนะครับนะว่าสิทธิ์มันมีทั้งหมดกี่สิทธิ์ครับ เจ็ดสิบหลัก อ่า เจ็ดสิบหลักเนาะ ถ้ามีเป็นร้อยก็ต้องแตกให้ได้นะครับว่า สี่สิบรหัสเป็นของ ยู ซี สามรหัสเป็นของข้าราชการ แปดรหัสเป็นของประกันสังคม ไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ ไม่เหมือนกันแน่นอน โรงพยาบาลผมยังใช้รหัสสิทธิ์ผมยังใช้รหัสสิทธิ์ไม่เหมือนคนอื่นเลยครับ รหัสสิทธิ์ผมนี่ไม่ได้เป็นแบบ ไม่ได้เป็นตามเนื้อของ ยู ซี นะครับ เข้ามาโรงพยาบาลปั๊บนี่ เสียบตู้ออเทนของผมนี่จะบอกเลยว่าเป็นบัตรทองต่างอำเภอ นี่รหัสสิทธิ์ผมบัตรทองผมมีอยู่ สี่รหัส บัตรทองเดช บัตรทองต่างอำเภอ และก็บัตรทอง ต่างจังหวัด แค่นั้น นี่รหัสบัตรทองผม รหัสบัตรทองใครมีเยอะกว่าผมครับ อ่า ข้างหลังมีกี่รหัสครับพี่ เป็นร้อยนะครับ น้องบอกจักจะแยกอย่างขักอย่างแน่นะครับผม หลายที่แยก จริงๆ หลายที่แยก ทำไมผมถึงไม่แยกแบบนั้นครับผม เพราะว่าผมไม่ได้ใช้รหัสประเภทคนไข้มาเมเนจอะไรเลย ถ้าผมอยากแยกประเภทคนไข้ผมก็ไปดึงเอาจากรหัสสิทธิ์ มันก็บุก มันก็บ่งบอกครับ ผมอยากได้ผู้พิการผมก็ดึงทอเจ็ดสิบสี่ ใช่ไหมผมใช่ไหม ผมอยากได้อสมผมดึงทออะไรครับ แปดหนึ่ง ผมอยากได้พระภิกษุสงฆ์ผมดึงทออะไรครับ เจ็ดเก้า นี่ ดังนั้นรหัสสิทธิ์ผมจะไม่มีเลยนะครับ
เดินทางปลอดภัยทางกลับแล้วเหรอ
หลายอาจารย์บอกค้านผม
ครับ
เสียตู้คีออสมันไปเลยได้อาจารย์ มันไม่เกี่ยวนะครับ ตู้คีออสมันเอามาไว้เสริมในลักษณะที่มาแบบตรงไปตรงมานะครับ แต่การให้สิทธิ์คนไข้เราจะต้องให้ตามประเภทคนไข้ที่เดินมา ผมเคยเสียหายจากการให้สิทธิ์โดยตู้คีออสนี่มาเยอะเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ตู้คีออสมันรู้ไหมว่าอดีตเนี่ยเขารถล้มมา ไม่รู้ ครับ ตู้คีออสมันไม่รู้นะครับ เสียบเสียบอยู่นั่นแหละครับ เอาไปดูเสร็จแล้วปั๊บกลายเป็นว่าเป็นบัตรทองเดชอุดมที่อุบัติเหตุมา มันรู้ไหม ไม่รู้นะครับ หลายอย่างมันไม่รู้นะครับ ดังนั้นเทคโนโลยีบางทีเราก็ต้องตามให้ทัน ผมก็เลยไม่ได้ใช้ตู้คีออสสำหรับ สำหรับนัดอื่นนะครับสำหรับนัดนะครับสำหรับนัดอื่นที่มารับบริการนะครับตัวนี้สำคัญ อยากเรียนรู้ผังสิทธิ์เดชเนี่ยขอเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรหัสสิทธิ์ผมมีประมาณห้าสิบกว่าตัวครับ ห้าสิบกว่าตัวแค่นั้น ข้าราชการผมก็ไม่แยกครับผมไม่ต้องแยกนะว่าเป็นครอบครัวเป็นบิดามารดาผมอยากรู้ไหมว่าเขาเป็นผัวใครเมียใคร ไม่ ว่าแต่เป็นเขาเป็นข้าราชการก็คือจบเอาไปเบิกใน อี เค บัตรทองผมก็คือจบครับผมให้น้องห้องบัตรดูแค่ว่าเป็นต่างอำเภอมาผมก็ให้น้องห้องบัตรถามกลับแค่นั้นครับว่าย้ายมาอยู่นี่เหรอคะหรือว่าหมอนัด ถ้าย้ายมาอยู่ย้ายสิทธิ์ ครับต่างจังหวัดก็เหมือนกันก็เป็นแบบนี้ดังนั้นรหัสสิทธิ์มันเป็นตัวบ่งบอกหลายส่วนครับเวลาที่เราเบิกจ่ายดังนั้นรหัสสิทธิ์ต้องเกิดจาก โรงพยาบาลเรานี่แหละมองว่าเราจะไปใช้อะไร อย่าตามงานประกันนะครับงานประกันบางทีเขาก็ไม่ได้รู้นะครับเขาก็ไม่ได้รู้ว่าเขาใช้อะไรตัวต่อมาครับค่ารักษาพยาบาลสิบหกหมวดใครเป็นคนตั้งครับในนี้มีใครตั้งครับในนี้มีใครได้ตั้งค่ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลบ้าง แล้วมันเป็นหน้าที่ใครแบบนี้ หลายที่ก็บอกว่าของไอที หลายที่ก็บอกว่าของ เวชสถิติเคยเคยคิดไหมว่าเขาบอกว่าเป็นของเรา เคยผมก็ยังงงจนถึงปัจจุบันนี้ครับถ้าพูดถึงรหัสนี่เขามองมาที่เวชเลยนะครับ จากรหัสอย่างต้องมองมาที่เฮาก่อนนะครับ อี ดี ซี ก็มองมาที่เวช ผมบอกว่าผมก็เคยเรียนนะครับอาจารย์แต่ก่อนผมก็พูดแบบนี้ตลอดเลยว่าผมไม่เคยเรียนผมเรียนแต่รหัส ไอ ซี ดี สิบ ที เอ็ม นี่ผมก็ไม่เคยเรียนแต่ทีเนี้ยพอมาอยู่ที่กลุ่มงาน พอมาอยู่ที่โรงพยาบาลมันปฏิเสธไม่ได้ครับพี่มันปฏิเสธไม่ได้หลายครั้งผมปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับพอบอกว่าเป็นรหัสปั๊บมันมามุ่งที่ผมเลยผมก็เลยกลายเป็นคนที่จะต้องให้เรื่องพวกนี้โดยปริยาย ใครได้ทำเกี่ยวกับรหัสค่ารักษาพยาบาลรหัสค่ารักษาพยาบาลครับ น่า หนูก็มีความหัวสั่น หนูอ่านหนังสือค่ะเป็นบ่ นะครับใช่ครับผมก็เป็นแบบนั้นนะครับทุกรหัสนี้มันจะเกิดมาจากเราผมก็เลยแตกน้องทุกคนนี่ครับทำเกี่ยวกับรหัสค่ารักษาพยาบาลด้วยไปให้ไอทีทำหน้างานคีย์ได้ไหม ไม่ได้ให้พยาบาลทำคีย์ได้ไหมครับ ของของเอกชนให้ใครเป็นคนเพิ่มรหัสค่ารักษาพยาบาลครับ อ่า น่าถ้าเป็นเอกชนเขาเป๊ะเด้เขาจะบอกว่าเป็นของ บัญชีกับการเงินบัญชีกับการเงินโรงพยาบาลเรารู้เรื่องรหัสค่ารักษาพยาบาลไหมครับ เอาเอารัฐเอารัฐครับผมเอารัฐทีนี้
ไม่รู
หูบอ้
ไม่รู้เลย
เก็บเงินให้ถือกับบุญแล้วนะครับ
แค่เก็บเงิน
อีหลี
แค่เก็บเงินของเขาก็
อ้าว
เอาตังค์ให้ครบกระจบแล้ว
จริง ผมเลยจนแบบว่าเอ๊ะผมเลยจนแบบว่าเอ๊ะบางทีผมก็นั่งงงนะแต่ผมถามเอกชนหลายที่นะมันจะออกจากการเงินกับบัญชี
เก็บเงินเขายังไม่ครบวันนี้ยังไม่ครบ หนี้สินก็ไม่ตาม
แต่บางทีการเงินกับบัญชีเขาไม่เคยมาอบรมเรื่องพวกนี้ครับ
ก็ไม่เคย
มนุษย์เขาจะเป็นมนุษย์ป้าพอสมควรเนาะดังนั้น
คนไข้พยากรณ์พยาบาลมาหายังมาหาเลย
เขาก็จะไม่ค่อยรู้รหัสเรื่องพวกนี้ครับเวลามาอบรมนี่เขามองไม่ออกเลยนะครับอันนี้ส่วนเกินอันนี้ส่วนได้
แค่ตัวเองก็โทรไปหา ไม่รู้เป็นโรคอะไร
ว่า ตอนนี้มันกี่บาทแล้วตอนนี้มันกี่บาทแล้วมันเลยกลายเป็นแบบว่าเป็นหน้าที่ของเราโดยปริยายตัวต่อมาครับผังบัญชี ผังบัญชีมันจะลิงก์จากรหัสสิทธิ์นะครับก็เลยอยากให้ทุกคนเข้าไปดูด้วยนะครับว่ามันเป็นผังอะไรนะครับต่อมาก็คือบุคลากรบุคลากรนี่มันมีผลต่อการเบิกจ่ายเพราะว่าบางกองทุนมันจะกำหนดเลยนะครับว่าต้องเป็นแพทย์ขี่ บางกองทุนมันจะกำหนดเลยครับว่าเป็นพยาบาลบางกองทุนมันจะบอกกำหนดเลยว่าเป็นจพนู่นจพนี้
ปวดหัว คนไข้มันย้ายบ้าน
ดังนั้นบุคลากรมันเลยถูกมาเซตกับค่าของการเบิกจ่ายถ้าโรงพยาบาลไหนเซตสี่ตัวนี้ได้ดีเนี่ยครับสบาย สบายเลยนะครับปึ๊บเลยนะครับปึ๊บ ค่ารักษาพยาบาลนะครับอันนี้ผมเป็นไอเดียเฉยๆเนาะเพราะว่าวันนี้ผมมาพูดเรื่อง Data for Claim นะครับ ผมก็เลยต้องแชร์เกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับการเคลมเวลาที่ผมตั้งหมวดค่ารักษาพยาบาลเอาผมแชร์ของเดชเฉยๆนะครับของเราไม่เหมือนผมก็ได้อยู่ในเดชนะครับผมผมจะเป็นแบบนี้ครับ คีย์เลขอะไรขึ้นก่อนค่ารักษาคือหมวดนั้น อ่าผมจะเป็นแบบนี้ คีย์หนึ่งปึ๊บนี่มีแต่เรื่องห้อง คีย์สองปึ๊บนี่มีแต่เรื่องอุปกรณ์อวัยวะเทียม คีย์สามปั๊บเป็นเรื่องยาคีย์สี่ปั๊บเป็นเรื่อง ยากลับบ้านคีย์ห้าปั๊บเป็นเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยาคีย์หกปั๊บเป็น แลบคีย์เจ็ดปั๊บเป็น พาโถคีย์แปดปั๊บเป็น เอ็กซเรย์ผมจะเป็นแบบนี้เลยครับสมัยก่อนผมไม่ได้เป็นแบบนี้ ครับเพราะอะไรครับมันมองเชื่อมกันไม่ออกพี่มันมองเชื่อมกันไม่ออกหลังจากที่ผมมาทำศูนย์จัดเก็บนี่ มันมองไม่ออกจริงๆนะครับเพราะอะไรครับเราไม่รู้เลยว่าในใบสั่งยานั้นน่ะมันเบิกอะไรได้บ้าง เพราะเราไม่มีตัวเลขกำกับการเงินจำได้ไหม ไม่ได้ คนไข้ถามว่า คุณหมอได้จ่ายค่าอย่างนี้ การเงินจะบอกว่ายังไงครับ ไปถามหน้าห้องคุณนะครับ หน้าห้องก็กดดูนะครับ หน้าห้องไม่ได้คีย์ทั้งหมดนะครับหน้าห้องก็คือพยาบาลเนาะ ไปถามหมอคุณผู้รักษา หมอก็บอกว่ากูบริสั่งได้ดีนะ ไผสั่งนะครับ ไปถามห้องยา ห้องยาก็มาดูว่ามันไม่ใช่ยา มันเป็นปัญหาครับผมก็เลยทำแบบนี้ ตั้งแต่ผมทำแบบนี้ครับอธิบายจบตั้งแต่การเงินเลยนะครับ คีย์แปดมาปั๊บการเงินก็อธิบายเลยโอ้ยคุณยายไปเอ็กซเรย์มาบอ อ่า เลยได้จ่ายเงิน คีย์เจ็ดมาปั๊บอ้าวคุณยายตรวจเลือดมาเหรอ เลยได้จ่าย เลยได้จ่ายเงิน เราจำชื่อแลบเขาได้ทุกตัวไหม ไม่ได้นะครับ แต่เราจำหนึ่งถึงสิบหกได้ไหมครับ ได้นะครับ พอถึงเก้าเราต้อง บล็อกนะครับผม อันนี้คือ มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องจำ ความหมายของผมคือมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องจำ ดังนั้นทุกคนจะต้องจำหนึ่งถึงสิบหกให้ได้ เดินไปโรงพยาบาลผมเลยถามเลยก็ได้ครับ คุณหมอนี่ไม่เคยถามผมเลยครับว่าน้องต่ออุปกรณ์ชิ้นนี้เบิกได้ไหม ผมจะถามกลับเลยว่าคุณหมอคีย์เลขอะไรขึ้นก่อนครับ ถ้าเขาคีย์เลขห้าเบิกได้ไหมครับ ไม่ได้ มันเป็นเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยา ถ้าเขาคีย์เลขสองเบิกได้ไหม ได้ มันเป็น instrument ไม่ขนาดไหน ก็ไม่ผิด ไม่ขนาดไหนก็ไม่ผิด ผมบอกเลยนะครับ คีย์เลขอะไรเข้ามาเสร็จก่อน ผมจะถามกลับเลย ไม่ต้องถามผมเลยครับ คุณหมอว่าเบิกได้ไม่ได้ คีย์สองนี่นำไปเลยครับ มันเบิกได้เบิก ผมจะบอก ผมจะบอกแบบนี้เลย ครับ ดังนั้นตัวตัวเลขพวกนี้มันเลยมีผลกับเวช นี่มันเลยมีผลกับเวช หลายโรงพยาบาลผมเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ใครมาจากที่ใหม่นี่ผมเปลี่ยนเลย ผมไปสอนที่ไหนผมบอกว่า ตอนแรกเพื่อนบอกมันงงน้องต่อ ไม่งงครับพี่ เวลาเราคีย์ instrument น่ะมันจะมาพ่วงกับค่าใช้จ่ายอื่น อ่า สมมติว่าเราคีย์สองนะครับ เราเบิก lumbar support ถูกไหมครับ อ่า สมมติเราเบิก lumbar support มันจะมาพ่วงกับค่าอะไรครับ ค่าอะไร ค่าอะไรครับ ค่ากายภาพ ก็คือสิบ สิบอะไรครับ สิบสี่ ใช่ มันจะมองออกพี่ ในใบนั้นเราจะมองออกเลย ถ้าสมมุติว่าเราเบิกเข็มฉีดยาเซตทำแผลปั๊บ มันจะต้องมาพ่วงกับอะไรครับ สิบ สิบสอง มันเป็นอย่างนี้ครับ ทำไมผมถึงทำแบบนี้ ดังนั้นผมก็จะมีอยู่